กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ What's Up Spring ค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้เนี่ยคุณผู้ชมหลาย ๆ คนคงได้ยินคำว่าหนี้กยศหรือว่ากองทุนกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาตามข่าวหนังสือพิมพ์ต่าง ๆ นะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจว่าหนี้กยศเนี่ยคืออะไรแล้วทำไมเดี๋ยวบางคนเนี่ยต้องมีการหนีหรือว่าเบี้ยวชำระหนี้จนทางกยศเนี่ยต้องออกมาตรการหลายอย่างเพื่อปรามกลุ่มคนดังกล่าวนะคะ แล้วกยศนี่มีสิทธิ์อะไรในการดำเนินการคนที่ไม่ยอมชำระหนี้บ้าง วันนี้เนี่ยเรามีคำตอบเรื่องนี้ค่ะ ขอต้อนรับทนายวิรัช หวงปิติพาณิชย์เช่นเคยค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะทนาย
สวัสดีครับ สวัส
ะ
วิรัช
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องให้ทนายแนะนำก่อนดีกว่าเพราะบาง
ครับ
ค่ะ
คนบางท่านยังไม่รู้
อืม
ว่าการกู้ยืมเงินคืออะไรกยศคืออะไรนะคะ
ค่ะ
ให้ทนายแนะนำค่ะ
คืออย่างนี้ครับ จริงๆแล้วมันก็คือการกู้ยืมเงินอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าในอดีตเนี่ยคือทางเขาเรียกนักเรียนเนี่ยไม่มีหลักประกันอะไรต่างๆในสมัยผมเนี่ยนะครับคืออยากเรียนแต่ไม่มีเงินเรียน
อ่าฮะ
นะครับเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ทางรัฐบาลก็เลยออกระเบียบขึ้นมาตรงนี้ว่าให้เป็นการกู้เพื่อการศึกษาไม่ได้ไปเพื่อการลงทุนอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
เพื่อการศึกษาล้วนๆเลย
นะครับ ใช
อ๋อก็คือจริงๆแล้วเป็นการกู้ยืมเงินจากรัฐบาลมาเพื่อ
อือ่ฮึ
ใช่
เป็นค่าเทอม
ใช่
ค่ะถูกต้อง
ในการเล่าเรียนแล้วผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะกู้ยืมเงินเนี่ยจะต้องมีอายุ
ใช่
อืม
เท่าไหร่เป็นต้นไปคะ
จริงๆ แล้วมันไม่ได้กำหนดอายุมันกำหนดเรื่องของชั้นเรียนนะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นจริงๆ
ค่ะ
เขาเริ่มต้นที่ชั้นมัธย
มัธยม
มทั้งในสายสามัญหรือว่าสายอาชีพ จนไปถึงระดับปริญญาตรีนะ
ค่ะ
อ๋อจนถึงระดับปริญญาตรีเลยค่ะ
ครับ นะครับ ครับผม
แล้ว พอมีการกู้ยืมเงินแล้วตอนนี้ปัญหาที่พูดถึงมากเนี่ยก็คือการที่ไม่ได้คืนหรือว่ามีการเบี้ยวหรือมีการหนีอย่างเงี้ยนะคะปัญหาแบบนี้เนี่ย
อืมอืม อืม ครับ อืม
หลายคนอาจจะคิดว่ากยศเนี่ยเขาเก็บดอกเบี้ยโหดหรือเปล่าจริงๆแล้วเขาเก็บดอกเบี้ยเท่าไหร่คะ
นะครับ จริงๆ แค่1%ต่อปีเองนะครับ และจริงๆ แล้วเขาก็
ก็ถือว่าน้อยมากเนาะ
ถือว่าน้อย
แล้วเขาก็ปลอดคือจบมาแล้วนะครับปลอดดอกเบี้ยจนไปถึงประมาณสัก2ปีไปแล้วอะครับ
ค่ะ
ถึงจะเริ่มชำระหนี้ครับก็คือปล่อยให้เรา
ค่ะ
อ๋อ
ไปทำทุนกันก่อน2ปีด้วยซ้ำ
ก็คือเราก็เรียนตามปกติยังไม่ต้อ่งชำระหนี้
ใช พอเรียนจบแล้วใช่ไหมครับ อีก2ปีให้เราค่อยมาชำระหนี้ครับ
ค่ะ
นะครับ ถือว่าผมว่าถือว่าแฟร์มาก
ค่ะ
อือฮึแล้วถ้าเราไม่ชำระหนี้ตามกฎของเขาอะค่ะมีโทษอะไรมากน้อยขนาดไหน
นะครับ อืม จริงๆมันก็เหมือนกับเราไปกู้หนี้ยืมสินคนอื่นมาอยู่ดีอะครับ คือการกู้เนี่ยพอเรากู้เข้ามาเนี่ยพอถึงวันที่ต้องชำระเรา
อือฮึ
เราก็ต้องคืนเขาอยู่ดี
ไม่ชำระ ใช่ต้องคืนเขาแต่เพียงว่า
ค่ะ
ค่ะ
เขาจะมีมาตรการอย่างเช่น คือก็ต้องฟ้องร้องอะครับเพราะก็จะเจอเป็นประจำตอนนี้ผมไปที่ศาลตอนนี้จะเจอเยอะ เพราะว่าก็จะมีฟ้องกันเยอะมากเวลาเอามานะครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาจะฟ้องกันเนี่ยเป็นตั้งเลยเยอะมากเพราะว่าคือเราต้องยอมรับว่าเราไม่ค่อยมีคนไทยเนี่ยเราขาดระเบียบวินัยนะครับ
เหรอคะ อือฮึ
คือเรากู้ง่ายครับเรากู้ง่ายเสร็จแล้วเรา
ค่ะ กู้ง่ายคืนยากค่ะ
แล้วเรารู้สึกว่ามันยังไม่ต้องคืนนะอีก2ปีนะก็ยังไม่ต้องคืนจนเราลืมไปว่าเรามีหนี้อยู่
เราว่าไม่มีการเก็บเงินเนาะ
เรามีหนี้อยู่
ใช่
ค่ะ
อืมใช่
ครับผม
แล้วอย่างนี้เนี่ยทางกยศเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ สำหรับลูกหนี้ที่ไม่ยอมชำระหนี้เนี่ยนะคะทางกยศเนี่ยสามารถไปยึดทรัพย์หรือไปเอาหนี้เนี่ย
ครับ นะครับ
คืนจากคนที่ค้ำประกันหรือว่า คุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้ได้หรือเปล่า
อย่างนี้ครับมันก็เหมือนหลักการของการฟ้องคดีแพ่งนะครับคือว่าพอเราติดตามไม่ได้นะครับเจ้าหนี้ก็คือกยศนี่แหละครับเขาก็ทำหน้าที่ในการฟ้องร้องนะครับเขา
ค่ะ
อืม
โดยหลักเขาจะฟ้องคือเขาฟ้องคือตัวนักเรียนนะครับแล้วก็ผู้ค้ำส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อแม่นี่แหละ
ค่ะ
ก็คือผู้ปกครองอ่ะ
ใช่แล้วเขาก็ฟ้องกันจนแล้วเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีการเขาเรียกในทางกฎหมายเขาเรียกการบังคับคดี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
การบังคับคดีเขาทำไงได้มั่งครับก็คือเขาสามารถที่จะไปบังคับเงินเดือนนะครับ
ก็คือหักเงินเดือนจากเงินเดือนของ
ใช่ใช่ใช่
พ่อกับแม่
ของผู้
ของพ่อแม่
ผู้
ปกครอง
หรือว่า
ปกครอง
ค่ะ
ของใครของน้องที่เป็นคนกู้ยืม
สมมุติว่าเรียนจบไปแล้วทำงานไปแล้วอย่างเงี้ย่ก็หักเงินเดือน
นะครับ ใช ในกฎหมายเขาหักได้คือก็คือทั่วไปครับคือหักได้ 30% ก็คือถ้าเงินเดือน
30% เลย
ค่ะ
10,000 บาทเนี่ยก็คือจะถูกหัก
ค่ะ
3,000 บาท
3,000 บาท
ครับ
ค่ะและรวมไปถึงการยึดทรัพย์ด้วยไหมคะ
ใช่ครับก็คือรวมตรงนั้นด้วยนะครับก็จะมีมาตรการไม่ว่าจะเป็นการไปอายัดเงินเดือนหรืออายัดเงินฝากในธนาคารหรือแม้กระทั่งเป็นการยึดทรัพย์อะไรต่างๆตรงนี้ก็มีครับ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้มันไม่เหมือนกับการเป็นละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของลูกหนี้อะค่ะ
คือจริงๆเขามันก็ดูแล้วเหมือนละเมิดนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นขั้นตอนนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆทางรัฐเขาจะมาทำได้คือต้องมีการฟ้องร้องแล้วก็มีการให้คุณเข้าไปต่อสู้คดีนะครับให้คุณเข้าไปไกล่เกลี่ย
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยได้ไปพอเราฟ้องเนี่ยบางเด็กบางคนเนี่ยก็ให้ที่อยู่อันหนึ่งไว้แต่พอเขาฟ้องเนี่ย ตัวหมายฟ้องก็ไปอยู่ที่ตรงนั้นเขาไม่รู้เรื่องเขาก็ปล่อยเสร็จแล้วนี่
อือฮึ
ค่ะ
ก็หนี้มันก็จะพอกพูนไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าลูกหนี้เนี่ยหนีไปอยู่ต่างประเทศหรือหนีไปหรืออาจจะไปเรียนต่อก็ตามตามหาตัวไม่เจอเนี่ยทางนี้กยศเนี่ยจะดำเนินงานยังไงอะคะ
ครับ โดยหลักที่เขาทำกันนะครับก็คือเขาก็ฟ้องร้องก่อนนะครับพอฟ้องร้องเสร็จแล้วแล้วไม่เจอตัวเนี่ยการบังคับคดีเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการไปตรวจหาในเรื่องของ เขาอาจจะมีรายได้พวกประกันสังคมอะไรต่างๆหรือไม่ถ้า
ค่ะ
อ๋อก็ไม่เอา
ไม่เจอแล้วเนี่ยถ้าในต่างประเทศก็ต้องยอมรับจริงๆว่าการตามทำได้ยากเพราะว่ามันเป็นคดีแพ่งซึ่งไม่มีเขาเรียกอะไรอะครับไม่มีโทษทางอาญานะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อย่างกรณีนี้เนี่ยมีคนที่ยืมเงินกยศแล้วหนีไปเนี่ยเยอะไหมคะ
มีไหมคะ
จริงๆผมว่ามันก็มีนะ
ทนาย ก็มีมั่งเหมือนกันใช่ไหม
ก็คือบางคนเนี่ยพอเรียนจบแล้วเขาก็เดินทางไปต่างประเทศแล้วก็ปล่อยเรื่องนี้ไปนะครับแต่ถามว่าไม่มีผลไหมมีผลนะตรงที่ว่าต่อไปกยศเขาก็จะเข้าระบบเครดิตบูโร
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเครดิตบูโรเนี่ยมันมีผลตรงที่ว่าเวลาที่เป็นสถาบันการเงินตรงนี้แล้ว
อ๋อ
อือฮึ
เวลาที่สมมติง่ายๆว่าเป็นน้องแอนเนี่ยน้องแอนจะกู้เงินในอนาคตข้างหน้าแล้วยังมีค้างอยู่ในเครดิตบูโรเนี่ย
ก็
ก็ไม่สามารถ
ก็ใช่ก็คือจะกลายว่าดูเราไม่มีสถานะการเงินที่ดีนะครับ
คือเครดิตเสียคือโดนแบล็คลิสต์
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ เขาก็ไม่ให้เรากู้ยืม
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
แล้วสมมุติว่าถ้าเกิดลูกหนี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุอาจจะเสียชีวิตขึ้นมาอย่างนี้แล้วคือใครจะต้องรับผิดชอบอะคะ
ครับ ครับ คือถ้าเป็นการอุบัติเหตุคือตายไปง่ายๆครับก็เป็นเรื่องของทายาทนะครับแต่ทายาทนี่ก็อย่างที่เราเคยทราบกันว่าทายาทก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีรับทั้งหมดเลยนะครับก็รับเฉพาะมรดกเท่านั้นนะครับคือว่าถ้ามี
อือฮึ ทายาทต้องไปรับผิดชอบ ค่ะ
ซึ่ง
ถ้าสมมติว่ามีคนที่เป็นหนี้กยศเนี่ยครับเขามีมรดกให้ลูกสัก100 บาทเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้ามีเป็นหนี้ถึง200เนี่ยเราก็รับผิดชอบเพียงแค่100
อะฮะ
บาทเท่านั้นนะครับ
อ๋อ
แล้วจำเป็นหรือเปล่าคะที่ลูกหนี้เนี่ยต้องผ่อนส่งชำระ
ครับ
คือเราสามารถขอผ่อนส่งได้ไหมกี่เดือนกี่เดือน10 เดือน15 เดือนอะไรแบบนี้หรือว่า
เออเป็นงวดๆไป
ครับ
อะไรแบบนี้แล้วถ้าผ่อนส่งเนี่ยจะเสียดอกเบี้ยเยอะไหมคะ
คืออย่างนี้ตัวกยศเองเขาก็มีระบบให้ผ่อนอยู่แล้วนะครับคือผมว่าทั้งโลกเนี่ยก็มีการให้ผ่อนไม่ว่าจะเป็นผ่อนสั้นผ่อนยาวอาจจะมี5
อือฮึ
ปี10 ปี15 ปีแต่ผมยอมรับว่าเงินไม่เยอะมากและดอกเบี้ยมันก็ไม่เยอะจริงๆครับตรงนี้ผมว่าถ้าเราทยอยผ่อนผมว่ามันน่าจะหมดนะครับคือผมว่าเป็นหนี้เนี่ยก็ควรใช้นะครับ
ค่ะ อือฮึ ก็ควรจะใช้
ก็ไปยืมเขามาก็ต้องใช้อะเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
แต่บางคนลูกหนี้บางคนคือไม่เคยเบี้ยวเลยไม่เคยเบี้ยวผ่อนชำระเลยแต่บางครั้งมันมีอยู่แค่ครั้งเดียวที่ชำระช้าล่าช้าไปเราจะมีการดำเนินการอะไรบ้างไหมคะ
ครับ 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 คือปกติถ้าผมว่าช้างวด2งวดผมว่าคงไม่เดือดร้อนอะไรมากเพราะว่าทางนั้นเขาคงจะอาจจะเว็บให้หรือว่าอะไรต่างๆให้ผมว่าตรงนี้ไม่น่าจะซีเรียสมากนะครับแต่คงยังคงจ่ายมันดูที่เจตนานะครับ
อือฮึ อืม
ค่ะเดี๋ยวอยากให้ทนายวิรัชช่วยฝากอะไรถึงสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะกู้เงินยืมเงินกยศหน่อยค่ะ
ครับ คือผมมองว่าอย่างนี้ครับว่าถ้าเราจะคิดจะกู้เนี่ยต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่เงินของเรา
อือฮึ
นะครับเมื่อไม่ใช่เป็นเงินของเราเนี่ยเราควรจะระมัดระวังนะครับแล้วก็ใช้เงินอย่างดีแล้วก็เราต้องมีเขาเรียกอะไรมีจิตสำนึกว่าเราจะต้องคืนเงินนะครับซึ่งในเงินส่วนนี้เนี่ยมันอาจจะต้องเอาไปหมุนเวียนให้
ใช่รุ่นต่อ
กับ
อ๋อ
ไป
น้องๆรุ่นต่อไปนะครับผมครับ
น้องๆกับรุ่นต่อไป อืม ค่ะ
เนาะซึ่งเป็นประเด็นที่แบบว่าจริงๆแหละเราจะต้องคืนเงินอยู่แล้วเวลาเรา
ใช่
อือฮึ
ยืมเงินใครแล้วก็เราก็ต้อง
คือ เราขาดความรู้สึกว่ารับผิดชอบเท่านั้นเองแล้วรู้สึกว่ากู้แล้วก็แล้วไปเราเผลอๆบาง
รับผิดชอบ ค่ะ
ใช่
คนกู้เอามาแล้วไปซื้อมือถือป่ะ
อยากไปเอาไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างงี้
มันผิดวัตถุประสงค์นะครับบางทีเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับนะครับมือถือเครื่องหนึ่งก็ 20,000 บาทมันก็โอ้โหมันเยอะเหมือนกันนะครับ
แล้วเราเขาจะเช็คได้ไหมคะว่าเงินที่เขากู้ยืมน้องๆกู้ยืมไปแล้วเนี่ยเขาเอาไปใช้ในการเรียนจริงๆ
เดี๋ยวนี้ตรวจสอบลำบากเหมือนกัน
ตรวจสอบไม่ได้เลยเหรอคะ
คือเราไม่สามารถไปเช็คได้อะว่าจริงๆค่าเทอมเท่าไหร่เขาลงกี่ตัวกี่ตัว
ใช่ เขาจะต้องมีการจริงต้องมีอาจารย์ที่ปรึกษาดูแลตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ดูว่าสมมติบางทีเอาเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์นะครับมันก็อันนี้ก็ลำบากจริงๆนะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเขาทางกยศเนี่ยมีงบ
ใช่ต้องอนุมัติงบประมาณเท่าไรอะคะ
มีอะไรอย่างเงี้ยให้น้องๆเนี่ยปีหนึ่งเยอะมากไหมคะ
ก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะใช้เงินเขาเรียกเป็นเงินก้อนหนึ่งครับแล้วก็หมุนเวียนในระหว่างที่มีคนเอาหนี้กลับคืนมาอะไรเงี้ยครับก็เยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นก่อนที่ยืมไปเนี่ยต้อง
ต้อง
ใช่
คืน
คืนครับ
ก็คือต้องคืนอา
เดี๋ยวช่วงหน้าทนายวิรัชยังอยู่กับเรานะคะคุณผู้ชมคนไหนมีคำถามทางกฎหมายอยากปรึกษาทนายวิรัชรวมไป
ครับ
ใช่ค่ะ
ถึงเรื่องกยศเนี่ยโทรเข้ามาได้เลยที่ 02-126-1180 ช่วงหน้าค่ะ
พบกันค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของ What's Up Spring ค่ะ คุณผู้ชมยังอยู่กับปอ น้องแอนนะคะ เรารวมไปถึงทนายวิรัชซึ่งช่วงนี้เนี่ยเราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับปัญหาทางกฎหมาย คุณผู้ชมคนไหนมีคำถามเกี่ยวกับกฎหมายอยากปรึกษาทนายวิรัชสามารถโทรเข้ามาโฟนอินสดๆได้เลยนะคะ
ครับ
ที่เบอร์ 02-126-1180 ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเรามีสายเข้ามาแล้วนะคะ จากคุณสิทธิค่ะ โทรจากประจวบคีรีขันธ์นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมขอ
สวัสดี
ครับ
ปรึกษาครับ
ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
คือผมเป็นโรคเริมเนี่ยเป็นโรคเริมเนี่ยไปหาหมอปัดเนี่ยแต่เขาปัดด้วยคาถาเนี่ยเป็นโรคเริมเขาปัดด้วยคาถาทีนี้แผลตรงนั้นเนี่ยมันไม่หาย พอไม่หายผมรู้ตัวว่ามันไม่หายผมก็เลยมารักษาเองแล้วก็หาย
ค่ะ
แล้วผมจะเอาผิดกับหมอปัดด้วยคาถานี้ได้ไหมครับ
อืม
ยังไงนะฮะหมอทำไมนะฮะ
คือหมอเนี่ย
เป็นหมอปัดไงหมอปัดด้วยคาถาครับ
ใช้คาถาเนี่ย หมอใช้คาถารักษาโรคของคุณสิทธิ
แล้วรักษาไม่หาย
ใช่ครับใช่ครับ
รักษาไม่
ไม่
ใช้คาถา
หาย
หายก็
รักษาโรคแล้วก็มีพวกเหล้าขาว ก็หมากปูจิ้มครับ
ค่ะ
ทีนี้
อ๋อ
คือ
มันไม่หายแผลตรงนั้นมันไม่หาย
ค่ะ
พอไม่หายผมก็เลยกลับมารักษาเองที่บ้านแล้วก็หาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมจะเอาผิดกับหมอปัดได้ไหมครับที่
อ๋อ สามารถเอาผิดได้
จะฟ้องหมอ
แอบอ้าง
ไหม
คาถาได้หรือเปล่า
พระ อะไรเงี้ย
ผมว่าจริงๆแล้ว ยังไงนะ
ค่ะ
แต่ที่เขาชอบแอบอ้างกับพระบาง พระพางเนี่ย
ครับจริงๆถ้าเป็นเรื่องถ้าเขาแอบอ้างเป็นหมออะไรอย่างเงี้ยผมว่าตรงนี้ก็อาจจะมีความผิดแต่ว่าถ้าผมว่าเป็นเรื่องของไสยศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยผมว่า
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คงไปเอาผิดอะไรเขาไม่ได้
ก็อาจจะเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่ใช่แต่ถ้าเขาแอบอ้างว่าเขาเปิดแบบเป็นคลินิกเพื่อรักษาคนอะไรเงี้ยตรงนี้
อืม
เป็นสถาบันค่ะ
ไม่ต้องมีใบอนุญาตนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถ้าเป็นเรื่องไสยศาสตร์ผมว่าเป็นความเชื่อนะครับเพราะว่าเอาผิดยากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาจะเอาข้อหาประมาทได้ไหมครับ
ยังไงนะครับ
ข้อหาประมาทนี่ได้ไหมครับประมาทแต่โดยไม่รู้ข้อเท็จ
ประมาท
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 จริงเนี่ย
ผมว่ามันไม่ได้
ไม่รู้
ประมาท
ไม่เข้าอะ
การ
น่าเกี่ยว
ครับไม่เข้า
อ๋อ
เนาะ
เหมือนเรา
ไม่เข้าหรอครับ
สมมติว่าผมบอกน้องว่ามาหาผมแล้วหายอะไรเงี้ยถ้าผมเป็นแพทย์เงี้ยอันนี้เสร็จตอนนี้
ค่ะ
อือฮึ
อาจจะมีความผิดแต่ว่าในกรณีนี้อาจจะเป็นว่าเหมือนกับเขาปัดเป่าอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ไม่น่าจะผิดอะไรนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ค่ะคุณ
ครับ
มากครับ
สิทธิ
ค่ะขอบคุณนะค
ครับ
ขอบคุณมากค่ะก็เรื่องแบบนี้ก็เป็นการใช้วิจารณญาณส่วน
ะ ใช
ใช
บุคค่ลถ้าสมมติเรามีความเชื่ออะไรแบบนี้ก็ไม่สามารถจะไปเอาความผิดกับเขาทาง
่ ครับ
อืม
กฎหมายได้เนาะค่ะ
ใช่
นะคะในระหว่างรอสายนะคะ เรามี คำถามจากทางบ้านนะคะ จากคุณม็อกค่านั่นเองถามว่าถ้าแต่งงานอยู่กันอย่างเปิดเผยทางสังคมนะคะ
ครับ
ในทางกฎหมายผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถอ้างสิทธิ์ใดๆได้เลยหรือคะ
คืออย่างนี้ตอนนี้เรากำลังมีประเด็นเรื่องหนึ่งนะครับว่าจดทะเบียนกับไม่จดทะเบียนนะครับคือตรงนี้ต้องยอมรับว่าเราส่วนใหญ่เนี่ยคือพอไม่จดทะเบียนแล้วเนี่ยผู้หญิงเนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีสิทธิน้อยหรืออ้างอิงอะไรไม่ค่อยได้เลยเพราะว่าคุณอย่าลืมว่าถ้าเกิดสมมติว่าจดทะเบียนสมรสกันเนี่ยมันก็มีผลอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ ไม่ได้
ค่ะ
แม้ว่าผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ที่บ้านนอนกระดิกเท้าเลยนะครับไม่ทำอะไรเลย
ค่ะ ก็
ไม่ทำ
นะครับ
สามารถได้สิน
อะไรเลยก็สามารถได้สิทธิ์
สมรสทรัพย์สิน
แต่ว่าสามีทำงานหมกมุ่นเลยนะครับสรุปว่าไอ้ครึ่งหนึ่งของเขารายได้เขาเนี่ยจะต้องแบ่งให้คนกระดิกเท้าที่บ้าน
อือฮึ ก็คือต้องแบ่งให้ภรรยาที่มีสิทธิ์ที่จดทะเบียนเท่านั้น
ใช่ ใช่แต่ถ้าคุณไม่จดเนี่ยก็เท่ากับว่า คุณจะไปอ้างอิงอะไรเนี่ยทำได้ยาก
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ถึงแม้ว่าสังคมจะยอมรับหรือว่าแม้แต่จะมีงานแต่งงานกันใหญ่โต่ก็ไม่สามารถอ้างอิงในทางกฎหมายได้เลยค่ะ
ใช ใช่ ใช่ครับคือหลักจริงๆคือไม่ต้องไปแต่งงานไม่ต้องจัดงานก็ได้แต่ขอให้คุณเดินไปที่อำเภอเนี่ยแล้วจด
ค่ะ
ค่ะ
จดทะเบียน
ก็คืออย่างน้อยก็
อ่า
ค่ะ
คือให้จดทะเบียน
ก็
ครับ
นะคะ
เป็นลายลักษณ์อักษรมีพยานรู้เห็น
ใช่ใช่
ค่ะ
มี
ครับ
เรามีสาย
อีกหนึ่งสายค่ะ
ครับ
ค่ะจากคุณยุพินค่ะโทรจากตรังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะปรึกษาได้เลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณยุพินเชิญปรึกษา
ครับ
เออ
ค่ะ
อยากรู้เรื่องการเรียนค่ะ
ค่ะคุณยุพิน
ชาย
ปิดโทรทัศน์เดี๋ยวมัน
ปี
คุณยุพินคะรบกวนพูดคุยกับทนายวิรัชทางโทรศัพท์มือถือนะคะทางโทรศัพท์ค่ะ
ทางโทรศัพท์
เป็นวิศวะค่ะ
รบกวนปิดเสียงทีวีค่ะ คุณยุพินยังอยู่ในสายไหมเอ่ย
อยู่
ค่ะ
เลยค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับถามเลยครับ
ค่ะ
ค่ะถามได้เลยนะคะ
ค่ะอยู่ในสายค่ะ
ค่ะคุณยุพินถามทนายได้เลยค่ะ
ค่ะอยากถามว่าเด็กที่เรียนตอนนี้เรียนอยู่ประจวบค่ะที่ไกลกังวล
ค่ะ
ค่ะค่ะถามแล้วค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
ได้ยินค่ะ
ค่ะแต่ว่าลูกชายเรียนปีที่5เนี่ย มันกู้ไม่ได้อะค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็คือมีความเดือดร้อนมากอะค่ะคือว่าตอนนี้ยางก็ราคาตก
ค่ะ
ค่ะ คืออยากถามว่าถ้าเด็กจบมาจบมีนาเนี่ยมีกำหนดจบ จบมีนาคือว่าที่นั่นก็สอนแบบว่า มันช้า
ค่ะ
คือเด็กก็อยากเรียนเร็วอะลงทะเบียนเร็วแต่ว่าก็ช้าเนี่ย
ค่ะ
ไม่
โอ้ตอนนี้สัญญาณไม่
มันค่าใช้จ่ายมันมาก
ฟังไม่ค่อย
ค่ะคุณยุพินตอนนี้สัญญาณไม่ค่อยดีแต่เท่าที่จับใจความได้เนี่ยก็คือลูกชายคุณยุพินเนี่ยเรียนอยู่ที่ไกล
เรา
ไกลกังวล
กังวลแล้ว
ค่ะคือไม่สามารถกู้ยืมได้
ตอนนี้ไม่สามารถกู้ยืมเงินได้ ค่ะเท่าที่จับใจความได้ค่ะ
ค่ะ
คือผมว่าเรื่องการกู้ยืมเงินเนี่ยเป็นเรื่องของคนที่เป็นคือเจ้าหน้าที่กยศครับเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของอะไรอ่ะ
ทนาย ค่ะ
เขาเรียกสถานะของคนกู้ครับตรงนี้มันก็ดูเป็นรายบุคคลไปนะครับแต่โดยหลักมันน่าจะได้กู้ได้หมดนะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะคุณยุพินยังไงก็อาจจะต้องลองติดต่อ
ลอง
ใช่
ไปทางกยศดูอีกหนึ่งทีนะ
ติดต่อคุยกันดูนะคะ
ครับ
คะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะมีอีกหนึ่งคำถามจาก Facebook นะคะเขาถามทนายวิรัชมาว่า
ครับ อืม
กรณีที่จดทะเบียนสมรสแล้วทรัพย์สินที่ได้จากการเสี่ยงโชคเหมือนตอนนี้เป็นข่าวอยู่เลยเนาะ
อืม อืม
ถือว่าเป็นสินสมรสหรือเปล่าเพราะว่ามีบางคนเนี่ยบอกว่าไม่เป็น
อืม
เอาเราแยกสองสามเรื่องนะครับที่น่าจะได้เป็นประโยชน์กับประชาชนจริงๆตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือในกรณีที่ไม่จดทะเบียนสมรสเอาก่อนคือไม่จดทะเบียนสมรสนะครับ
ค่ะ
ก็จะไม่มีความเกี่ยวพันกันนะครับเงินใครซื้อหวยซื้อ
ซื้อลอตเตอรี่อะไรก็
ลอตเตอรี่อะไรเนี่ยถูกก็ต่างคนต่างไปนะครับคน
ก็คือเงินคนนั้นไป
อ๋อค่ะ
นั้นก็ สามีซื้อได้แล้วถูกรางวัลสามีก็ได้ไป ซึ่งไม่มีหลักการในเรื่องของการแบ่งสินสมรสไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกัน
ค่ะ
กันเลยนะครับแต่ถ้ากลับกันครับคือในกรณีที่จดทะเบียนสมรสกันนะครับ ภรรยาเนี่ยหรือว่าสามีเนี่ยไปซื้อสลากกินแบ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วเกิดบังเอิญถูกหวยขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาในระหว่างการสมรสนะ
ค่ะหลังแต่งงาน
อืม
ครับซึ่งเท่ากับว่าตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นเขาเรียกเป็นสินสมรสซึ่งจะต้องจัดการร่วมกันนั่นหมายความว่าอะไรครับก็คือ
ค่ะ
แฟนมีเอี่ยว
ค่ะก็
ก็
มีเอี่ยวด้วย
ถือว่าจะเอี่ยวกี่เปอร์เซ็นต์ก็ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเลยไหมคะทนาย
ก็ครึ่งหนึ่งนะครับก็คือจัดการร่วมกันดังนั้นเนี่ยก็เอาชัดๆนะครับถ้าเกิดสามีคุณหรือคู่สมรสคุณชอบ
ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
เล่นเขาเรียกสลากกินแบ่งก็แนะนำว่าจดทะเบียนไว้ก่อน
อืม
นะครับ
ก็เผื่อถูกขึ้นมา
ก็ถูกมาไม่แน่นะครับใช่
ค่ะ
เราก็จะได้ครึ่งหนึ่งด้วยนะคะ
ไหมครับ โอเค
โอ
แต่อย่าง
นะครับ
เค
ถ้าในข่าวถ้าสมมุติว่าไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสอันนี้เนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์
ครับ ก็หลักการก็คือว่าคุณจะไปฟ้องไงมันก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นเรื่องของการเรื่องส่วนตัวครับจะอาจจะเป็นไปได้ก็อาจจะมีเรื่องถ้าบางคนก็อาจจะตีความว่าเป็นการสร้างมาด้วยกันก็ไม่ใช่แต่ถ้ามันกลับกันนะครับไม่ใช่เรื่องการเสี่ยงโชคแต่การเป็นการแบบไปขายข้าวแกงด้วยกันไปเปิดร้านเขาเรียกอะไรนะไปเปิดร้านทำผมด้วยกัน
ไม่มีสิทธิ์ ค่ะ
แต่ในรายรับที่ได้มาก็
ตรงนี้จะต้องมาแบ่งกันแต่ไม่ได้แบ่งในฐานะของสินสมรสแต่แบ่งกันในเรื่องของกรรมสิทธิ์ร่วมก็
แป๊ะ ค่ะ
ค่ะ
คือสร้างมาด้วยกันนะครับมันจะแตกต่างจากคนที่จดทะเบียนสมรสคืออย่างที่บอกว่าคนหนึ่งกระดิกเท้าที่บ้านแต่คนหนึ่งเนี่ยทำคนเดียวตรงนี้ต้องมาแบ่งครึ่งกันนะ
ค่ะ
โอเค
ครับ
อ๋อเนี่ยเรื่องกฎหมายเนี่ยมีหลายอย่าง
อ่าค่ะ
ครับ
จริงๆนะคะ
ถี่ถ้วนเลย
ผม
เพราะฉะนั้น
นะคะค่ะ
อยากให้ทนายฝากช่องทางการติดต่อถ้าคุณผู้ชมอยากจะ
ค่ะ
ติดต่อทนายค่ะ
ครับ ก็ถ้าเกิดจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับอีกสัก 20 นาทีนะครับที่เบอร์
ค่ะ 20นาทีนะคะที่ค่อยโทร
ค่ะ
0812585681 นะครับ
ค่ะแล้วก็
ค่ะ
เร็ว
ฝากหนังสือด้วย
ใช่แล้วก็หนังสือผมตอนนี้มีขายที่ C1 นะครับเป็นกฎหมายหลายรสนะครับผม
C1
ค่ะถ้า
ครับ
สนุกมาก
จะซื้อเยอะๆนี่ต้องสั่งโดยตรงนะคะ
ใช่ ใช
แล้วเรื่องกฎหมายเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยควรจะรู้แล้วก็เรื่องกฎหมายไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ
่ ใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทนายวิรัชมากๆเลย
ครับ ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดี
ขอบคุณค่
มากๆเลย
ครับสวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะและเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเรามีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมรอสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะเมื่อไม่นานมานี้นะคะได้มีกิจกรรมที่น่าสนใจค่ะแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้เด็กรุ่นใหม่ได้โชว์ฝีมือทักษะด้านการใช้เทคโนโลยีพิมพ์3มิตินะคะกับการประกวดในโครงการ Enjoy Science Let's Print the World ค่ะซึ่งทำให้เราได้เห็นถึงฝีมือเด็กไทยนะคะที่มีคุณภาพทัดเทียมนะคะ เท่ากับระดับสากลเลยและวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันนะคะว่าหลังจากจบกิจกรรมไปแล้วนะคะสิ่งที่เด็กๆกลุ่มนี้ค่ะได้กลับมามีอะไรบ้างนะคะทางรายการขอต้อนรับคุณกุลประภานาวานุเคราะห์นะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติค่ะสวัสดีค่ะค่ะดีค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกุลประภาสวัสดีค่ะน้องๆทุกคนค่ะก่อนอื่นนะคะถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยแต่ว่าอยากให้คุณกุลประภาเนี่ยช่วยเล่าให้คุณผู้ชมฟังถึงที่มาที่ไปและวัตถุประสงค์ของโครงการนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็สำหรับโครงการ3D Print นะคะนี่เป็นเรื่องของEnjoy Science Let's Print the World ซึ่งเป็นโครงการที่สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ
ค่ะ
หรือสวทชเนี่ยทำร่วมกับบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตนะคะภายใต้โครงการ
ค่ะ
Enjoy Science นะคะ
ค่ะ
ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการการประกวดโดยจริงๆเราต้องการจะสนับสนุนให้เด็กหรือเยาวชนไทยเนี่ยได้เอางานผลงานเอาไอเดียดีๆนะคะมาออกแบบแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยใช้เทคโนโลยีที่เราเรียกว่าการพิมพ์สามมิติ
ค่ะ
ค่ะ
การพิมพ์สามมิติ
มาช่วยให้ฝันของพวกเราที่เราวาดไอเดียไว้เนี่ยเป็นของจริงๆออกมาให้เราเห็นเป็นของ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่วางอยู่ด้านหน้า
อย่าง
ค่ะ
วันนี้นะคะ
ที่โชว์อยู่นะคะคุณ
ก็เป็นเทคโนโลยี
ใช่ค่ะ
3D ค่ะ
ใช่คุณประภาช่วยอธิบายให้หน่อยได้ไหมคะว่าเทคโนโลยีภาพสามมิติถูกไหมคะทำงานยังไงแล้วก็สามารถมีประโยชน์ใช้งานยังไงคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆแล้วตัวข้างหน้าที่เห็นเนี่ยผลงานที่เห็นเนี่ยเป็นผลงานของน้องๆทั้ง6คนที่ยืนอยู่นะคะซึ่งเป็นไอเดียน้องๆ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องเทคโนโลยี
ค่ะ
นะคะแต่เขามีไอเดียเขารู้เขาจะทำอะไรซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยการประกวดเนี่ยกว่าจะได้ผลงานนี้มาเนี่ยเรามีกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่า
ค่ะ
buddy เป็นนักศึกษา
ค่ะ
อือฮึ
ที่เรียนโดยตรงกับการที่ใช้ลักษณะใช้การพิมพ์สามมิติในการเรียนการออกแบบได้เป็นก็มาช่วยพี่ๆ6คนเนี่ยที่อยู่
อืม ค่ะ ค่ะ
มาทำกันเป็นลักษณะเป็น buddy กันนะคะคนหนึ่งมีไอเดียอีกคนหนึ่งช่วยมีรู้ความรู้เทคโนโลยี
ค่ะ ก็สามารถเข้ากันได้
ฉะนั้นเนี่ย ก็มาช่วยแกะอย่างบางทีของที่เห็นเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีพอมันเสร็จแล้วเขาทำได้หมด
ค่ะ
เป็นเขาบอกเขาต้องการอะไรแต่คนที่ไปวาดต่อไปเขียนต่อเขียนโปรแกรมให้ออกมาเป็นของพวกนี้ก็จะมีอีกคนหนึ่งซึ่งวันนี้ไม่ได้มายืนอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ก็เป็นการร่วมมือกันแล้วแต่ว่าไอเดียเนี่ยมาจากน้องๆทั้ง6ซึ่งไอเดียเนี่ยขอบอ
ร่วมมือกัน
ใช่
กว่าเจ๋งมากๆเลยอยาก
ค่ะ
ใช่
ให้น้องๆแต่ละคนเนี่ยเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงแล้วก็แนะนำผลงานสุดเจ๋งของเราหน่อยค่ะ
แนะนำตัวก่อน ใช่ค่ะ ถูกต้องอ่ะทางด้านพี่ปอก่อนไหม
แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรอัพ
ชื่อศิริพัฒน์ครับ
ค่ะ
ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ครับ
ค่ะอันไหนของ
ของอันนี้ครับ
สิริพัฒน์ครับ
เป็นที่เก็บสายหูฟังอะครับซึ่ง
อืมค่ะ
ค่ะ
มีแนวคิดไอเดียมาจากผมชอบออกกำลังกายแล้วก็ฟังเพลงนะแล้วมันจะมีปัญหาว่า
สายมัน
มันหลุดใช่ครับก็เลยออกแบบตัวนี้ออกมา
หลุดเหมือนกันเลย
ครับซึ่งมันจะเกี่ยวกับหูอะครับ
ค่ะ
เออมันจะเกี่ยวหูเลยเวลาเราจะทำกิจกรรมอะไรก็แบบไม่หลุด
อ๋อก็คือเกี่ยวไว้แล้ว เวลาวิ่งมันก็ไม่
ไม่หลุด
เออถูกต้อง
หลุด
แล้วก็เป็นที่พันสายได้ด้วย
เก๋ อ๋อเขาคือสามารถเก็บสายได้เลยเดี๋ยวให้ทำให้ดูหน่อยครับ
ใช่
นี่ก็คือ เดี๋ยวเอานี่
นะครับ
ค่ะ
เกี่ยวเข้าไปเลย
โอเค
นะครับ
อืม
เดี๋ยวเรามาใช้ในรายการของเราบ้างดีกว่า
ก็คือเวลาเราจะทำกิจกรรมอะไรเพราะตอนนี้วัยรุ่นก็กิจกรรมเยอะอ่ะ
ค่ะ ก็วิ่งไง
ใช่
ใช่ครับ
แล้วหูมันอาจจะหลุดง่ายแต่น้องมีไอเดียที่ดีมากที่คือ
บางที หลุดไปแล้วมันเป็นอุปสรรค
สามารถเก็บได้ด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
จริงๆอันนี้ต้องเสริมนิดนึงนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยที่ใช้สามมิติเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถสแกนหูใครหูมันได้เลย
สแกน
อ๋อเหรอคะ
บางคนหูใหญ่บางคนหูเล็กและบางทีมันจะไม่เข้ากับพอดีหูอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็สามารถสแกนเองได้แล้วก็มาทำ ขึ้นแบบ
อ๋อเป็นเหมือน customize สำหรับใบหู
ใช่ค่ะใช่
สำหรับของเขาโดยที
ของแต่ละคนเลย
ใช่ค่ะ
เดียว
โอ้โหเลิศ
ใช่
อา
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะเก่งมากๆเลยมาถึงอีกหนึ่งท่าน
เดี๋ยวคนต่อ
อัน
ค่ะ
ไปอีกหนึ่งท่าน
นี้ซีกซ้ายต้องบอกคุณปอก่อนฝั่งนี้เนี่ยเป็นฝั่งนักเรียนนักศึกษา
พวกน้อง
ค่ะ
น้องเมื่อสักครู่นี้อายุอยู่มมัธยม 4หรือ5ลูก
ก็ดูยังดูเด็กๆอยู่เลยเนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ย 15 16เองเหรอ
ใช่
โอ้ยเก่งอ่ะ
ค่ะ
ค่ะอ่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ครับก็สวัสดีครับ ชื่อเกื้อกูลต่อสกุลครับ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่
ค่ะ
4 คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารม.ศิลปากรครับ
ค่ะ โอ้ศิลปากรเจ๋งอยู่แล้วอันไหนคือผลงานของเกื้อกูลครับ
ครับ อันนี้ครับเป็นโคมไฟอเนกประสงค์ครับก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นโคมไฟที่สามารถพกพาได้นะครับ
ยังไง
แล้วก็รวบรวมฟีเจอร์ที่เราใช้บ่อยๆ ในชีวิตประจำวันนะครับ เข้ามาไว้
คือค่ะ
ในนี้ครับ อันเดียวกันครับ ก็คือเหมือนกับว่า มันเป็นโคมไฟใช่ไหมครับ ก็คือมันสามารถให้แสงสว่างได้ แล้วก็มันปล่อย Wi-Fi ได้ เป็นลำโพงได้ ชาร์จแบตมือถือได้ แล้วก็
โอ้ เฮ้ย
เป็นนาฬิกามีนาฬิกาในตัว
หลายอย่างมากเลยอะ
แล้วก็มี เป็นลิ้นชักเก็บสายชาร์จแบตแบบนี้ครับ
เป็นลิ้นชักด้วยเหรอ
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่วางมือถือได้ด้วยครับ
เฮ้ยขอเลยแล้วกันนะ
อืม
ครับผม
หลายอย่างจริงๆอยู่ในเครื่องเดียว
เป็นลำโพงเป็นโคมไฟเป็นนาฬิกา
อืม
ปล่อย Wi-Fi ได้
ทุกสิ่งอย่าง ค่ะ
ค่ะ
อันนี้นี่คือ
ครับผม
เราก็กูเป็นคนออกไอเดียหรือว่าประดิษฐ์ด้วย
เป็นคนไอเดียด้วย แล้วก็เป็นคนทำโมเดลขึ้นมาเองด้วยครับ
ค่ะ ทำโมเดลด้วยอันนี้ก็พกพาสะดวกเนาะก็ไม่ได้แบบหนักอะไรมาก
ครับ มันก็สามารถแบบบิด
ใช่
ค่ะ
ถือแป๊บหนึ่งได้ไหม
ค่ะอ๋อเดี๋ยวพี่ถือให้
นี่ก็เก็บได้ดูเรียบร้อยเห็นไหมล่ะ
โอ้ย ค่ะ
เออเจ๋งมากเลยอะ
แล้วผลงานเหล่านี้เนี่ยจะมี ไปวางขายไหมคะ
อันนี้ยังไม่แน่ใจครับ มันเป็นแค่ตัว prototype อยู่อะครับ ตัวต้นแบบครับผม
ค่ะ เชื่อว่าถ้าขายนี่ต้องมีคนสนใจเยอะแน่นอนค่ะ
ค่ะอะ
มาถึงอีกท่านหนึ่งชื่ออะไรคะ
อีกท่านหนึ่งชื่อน้อง
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อศิริลักษณ์สังวานวรวุฒิค่ะ เรียกเฟิร์สก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะน้องเฟิร์ส
เฟิร์สค่ะ ค่ะก็ตอนนี้เรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์ปี
ค่ะ
2 คณะสถาปัตย์ค่ะ ก็ผลงานที่ออกแบบนะคะ ก็คือเป็นปะการังเทียมค่ะ คือแนวความคิดอะค่ะ คือได้มาจากว่าตัวเองเนี่ยเป็นคน
ช่วยถื
ตัวนี้เนาะค่ะ
ที่
อขึ้น
สนใจทางด้านสิ่งแวดล้อมอะค่ะแล้วก็เหมือนเคยมีประสบการณ์แบบไปดำน้ำดูปะการัง
ค่ะ
อือฮึ
และประกอบกับที่ตัวเองเนี่ยเรียนสถาปัตย์มาค่ะ ก็เลยเห็นโครงการนี้แล้วก็เอ๊ะเราจะเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยทางด้านสิ่งแวดล้อมได้ยังไง
ค่ะ
ค่ะ
บ้างอะค่ะ ก็เลยออกแบบเป็นตัวปะการังเทียมขึ้นมาค่ะ
อือฮึ
ก็คือถ้าสมมุติว่าเราเอาตัวนี้เนี่ยโยนลงไปใต้ท้องทะเลเหรอคะ
อ๋อ คืออันนี้ยังเป็นตัวต้นแบบค่ะ
แล้วให้
คือว่าอันจริงๆมันต้องใหญ่กว่านี้มากค่ะแต่ว่า
<laughs> ไม่ ใช่ใช่แต่ว่าก็คือเป็นลักษณะ
ใช่ค่ะเป็นลักษณะ
เราทำมาจากวัสดุอะไรคะ
ก็คือจริงๆที่คิดไว้ค่ะ ก็คืออาจจะเป็นตัวที่ปริ้นแบบ powder หรือว่าปริ้นเป็นคอนกรีตอะค่ะ เพราะว่าอย่างตัวปะการังเทียมเองที่ตอนนี้ที่มีอยู่อะค่ะ คือเขาก็จะเป็นเหมือนทิ้งแท่นคอนกรีตใช่ไหมคะ หรือว่าตัดกิ่งปะการังไปเสียบตรงท่อ
ค่ะ
ค่ะ
PVC แล้วก็ไปวาง แต่ว่าตัวนี้ที่ออกแบบมาค่ะ ก็คือสามารถทำได้ทั้งสองฟังก์ชันเลยแล้วก็จากที่เราเรียนออกแบบมาเนี่ยเราก็เอาความรู้แบบทางด้านสถาปัตย์มาออกแบบให้มันมีความซับซ้อนแต่ยังมีความสวยงามน่าใช้
ค่ะ
แล้วก็
อืมค่ะ
ตรงฐานเนี้ยค่ะ ก็คือสามารถนำมาวางเรียงเป็นรูป อาจจะเป็นรูปประเทศไทย แล้วสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ ๆ ได้ค่ะ
สำหรับนักดำน้ำหรืออะไรแบบ
อือฮึ
ใช่ค่ะ
นี้แล้วก็ปะการังตอนนี้เนี่ยก็ปะการังที่แบบยังมีชีวิตอยู่น้อยลงจริงๆ
ใช่
น้อย
เลยเนาะ
ค่ะอัตราการเติบโตน้อยก็เลยคิดตัวนี้ขึ้นมาค่ะ
ลง
โอ้เจ๋งมากขอบคุณนะคะน้องเฟิร์สค่ะ
ค่ะ เจ๋งมากๆจริงๆนะคะค่ะ มาเริ่มต้นที่น้อง
มาทางฝั่งนู้น ค่ะ
ท่านนี้ชื่อ
หยาดนภาผาเจริญค่ะ
ยานะคะค่ะ
อันนี้ไม่ค่อยน้องแล้วค่ะ
ไม่น้องนะคะ
ค่ะเป็นรุ่นบุคคลทั่วไป
อาจารย์
อ๋อค่ะ
ค่ะฝั่งนี้ค่ะ เป็นอาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยแพทย์นานาชาติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผลงานก็คือจะทำเป็น เพื่อการเรียนรู้อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เรียนนวดอย่างมีมาตรฐานนะคะ เป็นแบบ
โอ้โหชอบมาก
คือยังไงคะเรียนนวดอย่างมีมาตรฐาน
ก็คือเป็นรูปเรียนนวดเท้าอะค่ะ ปกติก็คือคนนวดเนี่ยเราก็จะแบบไม่รู้หมอไหนดีไม่ดี
อืม
ค่ะใช่
แต่ถ้าผ่านการเรียนนวดโดยที่ข้างในเนี้ยมีเซ็นเซอร์นะคะ
อืมค่ะ
ก็คือสามารถคือถ้าเราอันนี้คือตัว
จริงๆ ค่ะ
ค่ะ
เอาไว้ต่อกับคอมพิวเตอร์เลยอะค่ะใช่
ที่ช่วย ค่ะต่อคอมพิวเตอร์
แล้วก็พอเรากดปุ๊บเนี่ยจะมีค่าตัวเลขบอกว่าตำแหน่งนี้ถูกต้องแรงที่ถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้เป็น
อื ม
ค่ะ
prototype ก็ต้องการการพัฒนาต่อไปค่ะ
ค่ะ
แต่ก็คือเราก็จะมีรายละเอียดดูเลยว่าตรงไหนเป็นกล้ามเนื้ออะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะในคอมพิวเตอร์
ตรงนี้ก็คือเป็นลักษณะของreflexology ก็คือว่ามันจะมีประมาณ 63 จุดอะค่ะ ที่มันจะสะท้อนขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
สมองตับไตไส้พุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเพราะว่าเส้นประสาทมันเยอะมาก
ก็เป็นจุดๆพอขึ้นคอมพิวเตอร์ก็คือจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็กดให้ถูก
ให้กดให้ถูกจุดใช่เพราะว่าถ้ากดให้ถูกจุด
กดไม่ถูกก็สอบตก
อ๋อค่ะ
เนี้ยมันเป็นสิ่งเส้นประสาทไงสำคัญใช่
มันอันตรายมาก
ใช่ค่ะ
ชอบมากเลยตัวนี้
ชอบมาอ่ะท่านต่อ
<laughs>
ค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะชื่อพิริยาเดชธาดาค่ะผลงานเป็นของที่ระลึกอะค่ะเฉพาะตัวก็คือเกิดจากที่ไปเที่ยวแล้วอยากได้ของที่ระลึกแต่ว่าของที่ระลึกที่ไหนๆก็คล้ายๆกันนะคะก็เลยคิดเอาเทคโนโลยีสามมิติอะค่ะการพิมพ์
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
สามมิติเข้ามาปริ้นเฉพาะส่วนหัว
อือฮึ
แล้วก็ประกอบกับส่วนตัวที่เป็นสินค้าท้องถิ่นชุมชนอย่างเงี้ยค่ะของชาวบ้านช่วยสนับสนุนชาวบ้านแล้วก็เหมือนใครเห็นก็อาจจะอยากได้เพราะว่าเหมือนเราเป็นเจ้าของเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
โหเจ๋งมากๆเลยนี่ฝรั่งเห็นต้องชอบแน่นอนนะคะ
ใช่ถูกต้องสวยมากอ่ะท่านต่อไปค่ะ
มาอีกท่านหนึ่งค่ะ
ค่ะสวคนภูมิมาลีนะคะ
ค่ะ
ชิ้นงานคือทศกัณฐ์นะคะ คือมีความสนใจงานศิลปะไทย แล้วก็ เทคโนโลยี 3D Printing อยู่แล้ว ก็เลยจับมาผสมผสานกัน
ค่ะ
โดยเลือกชิ้นงานทศกัณฐ์ออกมานะคะ แล้วก็ฟังก์ชันจริงๆมันจะเป็นโคมไฟค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่อันนี้ไม่ได้โชว์โคมไฟ
ค่ะ
อืม
แล้วอย่างนี้ค่ะคุณประภาผลงานน้องๆเนี่ยคือใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเป็นประกวดไอเดียเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์
ค่ะอันนี้เป็นหลัก
นะคะอันนึงคือความคิดสร้างสรรค์ก็จะคะแนนใน100คะแนนก็จะน้ำหนักจะไปอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วมันต้องใช้ประโยชน์ได้ด้วยความสวยงามการใช้ประโยชน์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
และอีกอันที่เราครั้งนี้ที่ทำก็คือ
ค่ะ
เราถามว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ไทยไหม
อืมค่ะมีความเป็นเอกลักษณ์ไทยทุกอย่าง
นะคะก็มีหลายๆอย่าง ซึ่งจริงๆอย่างที่เห็นเนี่ยทั้งที่1ทั้ง2ประเภทนี้เนี่ยพบว่าทั้งสองสาวเนี่ยเป็นสถาปัตย์นะคะ
ค่ะ
คนหนึ่งเรียนอ่ยู่อีกคนหนึ่งเป็นสถาปนิกแล้วนะคะเพราะฉะนั้น
<laughs> ใช
ค่ะ
ทั้งสองคนคืออย่างน้อยเขารู้วิทยาศาสตร์ด้วยแต่เขามีความเป็นอาร์ต
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นผลงานเนี่ยมี ไอเดียอะไรออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะก็ได้รางวัล
สุดยอดมากแล้วก็ผลงานมีได้ไปโชว์ที่เยอรมนีด้วยสุด
และ
ใช่ค่ะ
ยอดจริงๆค่ะ
วันนี้เวลาเราหมดลงแล้วนะคะยังไงก็ต้องขอบคุณคุณรปภามากๆนะคะแล้วก็น้องๆทั้ง6คนด้วยนะคะขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณ
นะค
สวัสดีค่ะ
ทุกท่านมากเลยนะคะ
ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราทั้งหมดลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ